สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ทำกับข้าวให้หมา อันนี้คือนี่ค่ะ ตำ อะไรตำไก่สับนะ เหมือนไก่สับอะไว้ให้ ลูกน้องค่ะ เหมือนไก่สับอะเหมือนไก่บด คลุกข้าวให้ลูกน้อง ข้าวให้ลูก ลูกมี เกือบ20ตัวแล้วมั้ง เนี่ย เกียม นี่ เกียม จะเสร็จละ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นอาหาร ของน้องๆ หลายสิบตัว ออกลูกมาใหม่อีก 2-3 คอกนะคะตอนนี้ พยายามจับทำหมันแต่ก็ ไม่ครบทุกตัวเหลืออีกไม่กี่ตัว อันนี้ลูกๆนี่นอนรอ จะประมาณ อย่างเงี้ยที่หลบ มีเยอะมาก เนี่ยเขาก็จะอยู่ในป่า เวลาฝนตกก็ไม่มีหลังคาก็มานั่งกันบนถนน น่าสงสารเนี่ยจะตั้งชื่อว่าเขียว อันนี้ชื่อเขียว แต่เขาแบบจับได้บ้างไม่ได้บ้างเขียว เขียว ตาม ตาม อันนี้จับไม่ได้เลยไม่ให้จับตัวนี้ไม่ให้จับ จับได้ตอนเด็กๆเอาไปทำหมันแล้วตัวนี้ เดิน เดินอยู่บนถนนเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ในป่าอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเอาน้ำใส่กะละมังไว้ให้เขาใส่กะละมังไว้ให้ มันจะเป็นน้ำกะละมังน้ำเอาไว้ให้หมากิน เวลาแบบร้อนๆ เดี๋ยวรอ ให้ข้าวเย็นสักพักหนึ่งก็จะเอายาขี้เรื้อนมาใส่คลุกข้าว ก็จะเอาให้เขากินเป็นขี้เรื้อนกันเยอะมาก หน้าฝนมันก็จะมีขี้เรื้อนก็จะมีกลิ่นเหม็นแบบ ไปไหนก็ไม่ได้ใครๆเขาก็ไม่ให้เข้าใกล้อันเนี้ยก็ น่าสงสารหมาจร เดี๋ยวรอให้ข้าวสุกก็จะเอายาเนี่ยไอเวอร์แมกติน คลุกข้าวอันนี้จะ10เนี่ยได้ขวดเนี้ยมันจะได้20ตัว แล้วก็คลุกเดือนละครั้งกินแก้